เห็น341แดงยิงครึ่งนั่นล่ะมันก็แม่นแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ภาวนาเมื่อคืน เพิ่นมาบอกว่า16 15 165
โอ้ครับ
แล้วก็ พอแต่ออกจากนั้นมาหลวงพ่อภาวนาจุดธูปของได้จุดธูปหลวงพ่อบ่ทันได้ดับได้ประมาณ6 ทุ่มกว่า ธูปออกมาก็งามได้ลูกแต่เบิ่งแล้วธูปเลขธูปได้สนิท
ครับ
พอแต่ฝันแล้วหลวงพ่อก็ภาวนาจุดธูปต่อเลยตี 4เลขธูปออกมาคันที่แม่นโตเจ้าแม่มาบอกให้เลขธูปออกมาเลขธูปออกมา195เอาแปลกว่ะ
โอ้ ตัวเดียวกันเลยนะครับหลวงพ่อ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อสิไทยเบิ่ง หลวงพ่อสิไทยส่งให้หลากับพวกหลาเบิ่งเลยเอาแปลกเลยนะลูกแปลกแห้ง
ครับ
โยมแม่ก็บ่เคยโทรมาก็โทรมาโยมแม่พี่น้องก็ถือหลายคือกัน
ครับ
โยมแม่ก็บอกว่าถือหลายอยู่น้องอ้ายก็ถือเบิดอยู่แม่ส่งไปเพิ่นอยู่เพิ่นว่า
ครับ
จะดีใจนำแต่ว่าซาแก้วงวดก่อนแม่เพิ่นกำลังโทรมา หลวงพ่อวางมื้อก่อน ก่อนเลขออกมื้อนึงเพิ่นถือบอก36กับ21คือบ่แม่นน้อยแสนเลย
โอ้งวดก่อนใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แม่นงวดก่อนน่ะบอก36กับ21มันถือหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดบุญเพิ่นอยากมาหาหลวงพ่อเองหลวงพ่อเลยบ่ให้มาก็ยังว่าบ่ให้มา
อืม
เพิ่นถือบอกหลายเลยเป็นแสนเลย
ครับ
จังสิแสนตัวใดหลวงพ่อก็บอกบ่ถือแต่ว่าเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างเลย36กับ21ถือหลายเพิ่นว่าเพิ่นบอกหลวงพ่อ
ครับ
วางวันที่30เพิ่นบอกอยู่30 31นั่นล่ะเพิ่นโทรมาบอกหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อก็งงอยู่แต่ว่าเมื่อคืน หลวงพ่อสวดแล้วสวดเชิญมาแล้วเพิ่นมาอีหลีมาบอกแห้งเลยมาอุ้ยเมื่อคืนหลวงพ่อฮู้ว่าเพิ่นมาแห้งทั้งปู่ มาแล้วเพิ่นก็ดีใจหลวงพ่อลงไปหาเพิ่นก่อนได้หลวงพ่อจังลงมา ลงไปบอกปู่กับเจ้าแม่แล้วว่า ได้แล้วเด้อละครั้งหม่อมสั่งให้แล้วเพิ่นสิมาส่งมื้อ
ครับ
ขอนิมนต์เชิญไปเว้านำหม่อม นำพาลูกหลานแน่ว่าเป็นหยังคือไอ้หม่อมเลื่อนหน้าเลื่อนหลังจนว่า ก็น่าสิบอกตัวเดียวเลยก็บ่บอกว่าซี่เอากันนึกว่าหม่อมเข้าใจก็บอกว่าปลูกสร้างไว้สองตัวสามตัวก็แม่นของเพิ่นนี่หลวงพ่อก็บ่กล้าเถียงเพิ่น
ครับ
เว้ากันกับเพิ่นก็บ่กล้าเว้านำเพิ่นไปหลายนะก็เลยว่า เอาซั่น มื้อนี้ ให้มาเข้าฝัน
ครับ
มาเลย
ครับ
มาบอกเลย156
โอ้156
ทีนี้พอแต่จุดธูปลุกมาหลวงพ่อมาเขียนไว้ตี 4จุดธูปภาวนาว่าเอาคันมันแม่นโตที่บอกนี่ให้เลขธูปบอกมาเลขธูปบอกมา195งงเลยไหม
โอ้ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่เห็นมันตัวเดียวกันเลยหลวงพ่องงหลวงพ่อก็เลยว่า
ครับ
เสียให้ตัวนี้ไปเลยแล้วเพิ่นก็เว้าแล้วเพิ่นบ่มีเพิ่นสิบ่มาให้สับสนอีกเพิ่นสิให้หลังใดหลังนั้นเลย
อ๋อครับ
ขอแต่ว่าโยมเฮ็ดนำ เฮ็ดให้เพิ่นมีแห้งมีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาคือ
0991
กลัวเก่าเพิ่นว่าเพิ่นสิบอกตลอดเลย
ครับ
นี่เพิ่นเว้านำพ่อหลวงพ่อซั่นเพิ่นมาเข้าฝันบอกเลยเด้
ครับ
เจ้ามัน แล้วก็ผู้งามบอกเด้
ครับ
มานั่งเว้านำเลยเด้มาปรากฏให้เห็นเลยเด้หลวงพ่อสินั่งเพิ่นสิมาปรากฏเว้าให้เห็นเลย
ครับหลวงพ่อ
กับปูคือกันเพิ่นบ่ตัวดอก
0991
ครับ
เพิ่นให้ตัวนี้เลยเพิ่นว่า
มีอันขออนุญาตถามหลวงพ่อหน่อยครับ
เอา
มีโยมเขาไปถามหลวงพ่อทีนี้หลวงพ่อบอกมาบอกเลขโยมเขา341ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แม่น บอก41ข้างล่างแล้วก็41ข้างล่างแต่ว่าหลวงพ่อก็เน้นไปตัวนั้นแหละเน้นไปบอก292กับ391หยัง391นั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้น แต่บางคนมันเขียนไปแล้ว100 คูณ100
ครับ
100คูณ100 200คูณ200ไปฮอดนั่นล่ะเป็นหยังจังว่าเอาก็นี่ล่ะที่หลวงพ่อเว้า
ครับ
เพิ่นบังไว้เอา
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้ลืมไม่ลงได้เอาแต่นี่เสียดายเด้สิ
ครับ
เสียดายแห้งบัดออกมาแล้ว41ไปเปิดเบิ่งคูณไว้อย่างดีเพิ่นว่า
ครับโอ้เสียดายเนาะหลวงพ่อเนาะ ครับทีนี้
นี่ล่ะ
อัน FC เขาถามว่าแม่ตะเคียนในท่านชื่ออะไรครับหลวงพ่อ
ยายแสงจันทร์
อ๋อครับ
ค่ะ
เจ้าแม่แสงจันทร์
ครับ
แสงจันทร์นี่อิทธิฤทธิ์มันธรรมดาเลยเด้
ครับ
กันว่าซื้อย่อซื้อเหย้าไปไกลอยู่เด้เจ้าแม่นี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นดีอีหลี หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อนิมนต์เชิญมาเมื่อคืนหลวงพ่อสวดทุกอย่างแล้วหลวงพ่อนิมนต์เชิญมาอุ้ยมา หลวงพ่อนั่งไปหอน6 ทุ่มแล้วหลวงพ่อสิจำวัดเมื่อยแห้งหลายก็หลวงพ่อเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะหลวงพ่อก็สิจำวัดพอแต่หลวงพ่อจำวัดแล้ว
ครับ
มาบอกประมาณตี 2เนี่ยสะดุ้งขึ้นตี 4เลยแมว
ครับ
พอแต่ว่ากันสิแม่นก็มาเข้าฝันอีกเข้าฝันย้ำตอนนี้ก็ว่าโยม น้องชายแม่ผู้หน้านั่นตายทั้งๆเราบ่ตายนี่
ครับ
ว่าตายเลยว่าเลขตัวนี้อยู่แล้วหลวงพ่อมั่นใจเลยว่ามันสิคือเก่านั่นแล้วเลขเพิ่นบอกตรงนี้เลยจังซี่นะเพิ่นยันเลื่อนนะยันหลวงพ่อเว้าเลื่อนไปเลื่อนมาอีกไหม
ครับ ครับ
ก็เลย
เหมือน
มาตี 4หลวงพ่อเขียนให้เลย ก็เลยว่าโอ้ยสิบอกอีหลากับบอกหลาก่อนกับโยมก่อนสิปล่อยไปเลย
ครับ ครับ อืม
นี่ล่ะก็เลย
ก็คือส่วนใหญ่
หาที่ต้องหาอีหลาบอกหลา
ครับ ครับ ก็คือส่วนใหญ่ FC เขาซื้อเป็นแต่3ตัวครับหลวงพ่อ341บางท่านก็ไม่ได้ตัดอย่างงี้เนาะ
แมนก็ บ่ได้ว่าแต่ว่า หลวงพ่อว่ามีโยมอยู่กรุงเทพมีอยู่5-6สายโทรมาหลวงพ่อก็เลยว่าโยม เอ้ยทุกผู้ทุกคนฟังอาตมาเว้าเด้อมื้อนี้สิเว้าให้ฟัง
ครับ
คันว่าบอกไป3โต โยมอย่าสิไปมั่นใจทุ่มเอาสามตัวหลาย ให้ตัดเล่นพอประมาณ จากน้อยไปหาหลายบ่โดนดอกหมวดเจ้าก็สิได้หลายคันหมวดเจ้าเห็นไปสามตัวปั๊บหมวดเจ้าไปเอาเลยหนัก
ครับ ครับ
หนักปั๊บมันผ่านมา แต่มาเรือตนได้โยมแต่เรือจนเรือตนทุกปูทุกคนแต่คันโยมเชื่อตมา เอาจาก50ขึ้นไปฟังมือตมาว่าจากน้อยไปหาหลาย บ่โดนหมวดเจ้าเบิด
อืมครับ
ที่ซอยขึ้นว่าให้เบิดเลยแต่ว่าให้ฟังว่าจากน้อยไปหาหลายอย่างสิหลายหลายหลายเกินกำลังอยู่ของหลายมันบ่ดี
ครับ
นี่หลวงพ่อขอเว้านำญาติโยมทุกผู้ทุกคนว่า กันนายไปสามตัวย่างที่ไร่ก็เอาไปซะบ่แม่นว่าเห็นแล้วก็สิไปทุ่ม500เอาจากน้อยไปหาหลาย
ครับ
อาตมาขอเว้าไว้ว่าบ่เกิน3งวดงวดเจ้าอาจจะได้เงินแสน
ถูกครับหลวงพ่อ
เบิดหนี้เลยก็บ่แน่
ครับ
ขอแต่ว่าเฮ็ดตามอาตมา
ครับ
อย่าสิไปเฮ็ดหลายอาตมาก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็เหลือตนอยู่พากัน เล่นหลายทุ่มหลายก็ไม่ พอประมาณก็ยังว่าพอประมาณ
ครับ
แต่ สนับสนุนกับรัฐบาลเฮานั่นล่ะ
ครับ
พอเอาพอจับได้จับไว้โลดอาตมาสิบอกจังซี่ซะ
ครับ
มันจังบ่นี่ คันถือก็ถือมาเลยจังซี่ตรงๆเลยจังซี่นะมันจังได้เต็มๆ
ครับ
ก็บอกอย่าบอกอย่านุ่มไปจังซี่ทุกผู้
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ ขอแม่ตะเคียนต่องวดไว้ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ